สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายหัวมหาชัยนะครับวันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องความสวยความงามอีกแล้วนะครับถึงแม้มันจะไม่เข้ากับหน้าตาผมนะครับแต่ว่าความสวยความงามหน้าผมเนี่ยไม่ต้องบอกใครเลยนะครับเห็นแล้วว่าความสวยเนี่ยมันสวยจริงๆนะครับ สิ่งนี้ครับตอนนี้ก็ปลายฝนนะครับไม่ใช่ปลายฝนครับเพราะฝนผ่านมาระยะหนึ่งแล้วนะครับก็เริ่มเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับฤดูแล้งนะครับปลูกอะไรก็ปลูกยากครับแล้ววันนี้ครับผมก็มาแนะนำครับก็คือดอกไม้ชนิดนี้ครับทนแล้งแน่นอนครับแล้วก็เห็นดอกทั้งปีดีไหมครับแบบนี้ปลูกครั้งเดียวดูแลรดน้ำวันละครั้งนะครับถ้าหากว่าเรามีเวลาน้อยครับถ้าหากวันสองครั้งครับต้องดูด้วยครับว่า ของเรานี่น้ำเยอะไปไหมนะครับนี่คือการดูแลเรื่องน้ำนะครับการดูแลเรื่องน้ำนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญของดอกไม้ชนิดนี้เดี๋ยวเราจะมาอธิบายความกันครับส่วนวันนี้นะครับดอกไม้ชนิดนี้นะครับเรียกว่าคุณนายตื่นสายคุณนายตื่นสายเนี่ยเขาขึ้นได้ทุกสภาพดินอยู่ได้ทุกที่ครับ ดีไหมครับถ้าหากว่าเปลี่ยนพื้นที่หน้าบ้านเนี่ยคุณไม่รู้จะทำอะไรดีครับมาปลูกดอกไม้ชนิดนี้ครับเพื่อที่จะให้หน้าบ้านคุณเป็นบ้านที่น่ามองครับรับรองชาวบ้านอิจฉาคุณแน่นอนครับเพราะว่าหน้าบ้านใครเนี่ยที่มีแบบนี้ครับพื้นที่ไม่ต้องใช้เยอะครับแค่พื้นที่เล็กน้อยครับบางทีเราปล่อยให้ที่โล่งที่ว่างก็น่าเสียดายนะครับวันนี้ก็เลยว่าสำหรับคนที่รักดอกไม้นะครับต้นไม้เนี่ยก็เลยมาให้ดูครับว่าดอกไม้ชนิดนี้นะครับปลูกอย่างไรทำอย่างไรให้มันงอกงามแล้วก็ง่ายที่สุดในการดูแลนะครับดอกไม้ชนิดนี้คุณนายตื่นสายนะครับมีของเรานะครับมีทั้งหมดยี่สิบกว่าสีนะครับที่สวนนะก็ทำให้เห็นว่าดอกไม้ชนิดนี้ปลูกง่ายครับดูแลง่ายก็คือว่าคุณรดน้ำนะครับวันละครั้งเหมือนที่บอกครับแล้วเวลาปักชำนะครับกิ่งนี้ครับคุณก็ตัดออกครับตัดตรงนี้ออกนะครับเนี่ยตัดออกครับแล้วก็ไปปักอย่างนี้ครับแค่นี้ครับเสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับนะพอปักแล้วครับก็ใช้เวลาประมาณห้าวันครับรากก็ออกนะไวไหมครับใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งครับออกดอกครับบางคนบอกไม่จริงหรอกไม่เชื่อไม่เชื่อเพราะอะไรครับเพราะว่าบางคนเนี่ยไปปักนะครับปักปุ๊บเนี่ยออกดอกเลยหมายความว่าเขาไม่หักดอกทิ้งนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะเป็นตุ่มอยู่ข้างบนเนี่ยเขาไม่หักทิ้งครับไปถึงก็ปักอย่างนี้ครับวันรุ่งขึ้นดอกออกครับนี่ครับดีไหมครับดอกไม้ชนิดนี้นะแล้วออกดอกง่ายนะครับแล้วก็ติดง่ายดูแลง่าย ทำให้หน้าบ้านเราน่ามองครับบางคนบอกว่าหน้าบ้านฉันน่ะมันมีพื้นที่น้อยฉันไม่รู้จะปลูกอะไรดีนะครับ แนะนำครับดอกไม้ชนิดนี้ครับเหมาะสำหรับฤดูกาลนี้ครับหน้าแล้งมกรากุมภามีนาเมษาครับปลูกได้เลยครับแล้วเขาเป็นพืชทนแล้งนะครับเขาไม่ชอบน้ำเยอะนะเขาไม่ชอบให้มีน้ำแช่ขังอะไรไม่ต้องครับสภาพดินครับดินยังไงก็ปลูกได้ครับคุณจะซื้อดินเจ็ดถุงร้อยสิบถุงร้อยหรือดิน ที่หน้าบ้านคุณที่มีอยู่ครับปักไปได้เลยครับและการดูแลก็ไม่ยุ่งยากครับใช้ปุ๋ยนะครับเบสิกก็คือในครั้งแรกครับปักลงไปในดินครับผ่านไปห้าวันงอกรากใช่ไหมครับงอกรากแล้วเราไม่รู้จะใส่ปุ๋ยไหนดีครับก็ใส่สูตรสิบห้าไปเลยครับนี่สำหรับคนที่ดูแลไม่เป็นนะครับใส่สูตรสิบห้าไปได้เลยเพราะอะไรครับเพราะว่ามันมีทั้งหมดนะฮะทั้งลำต้นทั้งดอกนะแล้วก็เมล็ดนะมีหมดในชุดเดียวนะครับสิบห้า ศูนย์ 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 อ่าสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับแล้วถ้าหากใครเลี้ยงเป็นนะครับรอบแรกก็คือใส่ยูเรียไปหน่อยนึงก่อนนะครับพอหลังจากนั้นครับผ่านไปหนึ่งเดือนครับใส่สูตรสิบห้านะครับใส่สูตรสิบห้าเสร็จแล้วเนี่ยซื้อปุ๋ยทางใบมาครับ ที่มีเร่งดอกนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้ดอกใหญ่นี่ครับง่ายๆครับไม่มีอะไรยากซับซ้อนเลยครับในการปลูกดอกไม้ชนิดนี้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องดูแลยากไหมอะไรไหมไม่มีครับแล้วบางคนนะครับไปแล้วครับเพี้ยลงครับวิธีดูแลก็ง่ายครับไปร้านเกษตรมาครับบอกซื้อยา ฆ่าเพี้ยนะครับ บางคนบอกไม่เอาหรอกมันเป็นสารเคมีซื้อมาฆ่ามันได้ไงนะครับนั่นมันลาม่าครับแล้วแต่คนครับอ่ะอย่างนั้นถ้าคุณไม่ซื้ออย่างนั้นมาคุณหาขี้เถ้ามาครับไปโรยครับเพี้ยไปครับนะน้ำฟันไฟนะครับได้ครับ นะอย่างนี้เพี้ยไปนะครับแต่ถ้าหากว่าไปทำสูตรผสมนู่นนี่ยุ่งยากครับนะเราทำอย่างไรครับที่จะดูแลดอกไม้เราให้งามนะครับแล้วก็อย่าให้มีปัญหาเรื่องเพี้ยนะครับศัตรูมีอย่างเดียวครับนะคือเพี้ยนะอื่นไม่มีนะแต่ของเราเนี่ยก็คือว่าทำอย่างไรที่ไม่เพี้ยลงนะครับก็เดือนละครั้งครับฉีดนะฮะ ไล่มันไปฮะไม่ต้องผสมเยอะนะครับนิดเดียวนะนิดเดียวคุณก็แค่ไล่มันไปนะไม่เป็นอันตรายกับเราด้วยนะครับแล้วก็การดูแลดอกไม้มันจะได้งามครับในเมื่อว่าดอกไม้งามแล้วครับนี่ครับมันจะเป็นดอกอย่างนี้สวยไหมครับเนี่ยนะครับแล้วเป็นแบบนี้ครับของเรามีหลายสีครับมีทูโทนมีอะไรต่ออะไรมีลิปสติกอีกต่างหากนะครับ มีเอ่อโอ้สีชมพูนี่เป็นไงครับนะมันมีเยอะครับไม่สามารถที่จะพรรณนาได้นะครับแล้วการปลูกนะครับเหมือนที่บอกครับหักปลูกหักปลูกได้เลยครับ ไม่ยุ่งยากส่วนนี้นะครับในการปลูกนี้ก็ง่ายนะครับแล้วการดูแลก็ง่ายในเมื่อมันง่ายแล้วครับดอกไม้ชนิดนี้เหมาะสำหรับหน้าแล้งจริงๆนะครับถ้าสนใจปลูกนะครับเอาไปเลยครับกิโลละร้อยกิ่งละบาทเลือกเอาครับจะเอาแบบไหนนะค่าส่งเนี่ยคิดตามราคาครับมีห้าสิบ แปดสิบ ร้อยนะครับก็ตรงนี้ครับว่าแล้วแต่ว่าจำนวนนะครับว่าคุณสั่งเท่าไหร่นะครับเราก็เริ่มต้นที่ค่าขนส่งในห้าสิบบาทนะครับกิโลละร้อยท่านก็เอาไปดูแลได้เลยนะครับสนใจก็ inbox มาหรือโทรมานะครับตามเบอร์โทรที่ให้นะเนี่ยพูดไปพูดมาก็อยากให้ไปปลูกแล้วครับเพราะว่ามันเข้าหน้าแล้งนะครับทุกคนเนี่ยก็พร้อมนะครับที่จะดูแลดอกไม้ชนิดนี้นะดอกไม้ชนิดนี้เนี่ยมันสวยแล้วก็มันดูแลง่ายครับการดูแลนะครับผมแนะนำเลยนะครับว่าเราไปปลูกเนี่ยเพื่อดูแลความสวยงามนะครับบางคนบอกว่าปลูกแล้วมันอวบมันใหญ่สุดท้ายแล้วอ้าวมันตายเฉยเลยนะครับ อย่างนี้แสดงว่าน้ำมันเยอะครับวิธีการดูแลครับเลี้ยงให้ผอมไว้อย่างนี้ครับ นี่ฮะ เลี้ยงให้ผอมครับนี่ถ้าหากว่าผมอยากขายที่แบบเป็นน้ำหนักนะครับผมก็ต้องเลี้ยงให้อ้วนถูกต้องไหมฮะเพื่ออะไรครับเพื่อให้คุณ ได้กิ่งน้อยผมได้น้ำหนักนะครับแต่นี่ฮะเราเลี้ยงผอมการที่เลี้ยงผอมเนี่ยเนื่องจากว่านะครับให้กิ่งพันธุ์เรามันแข็งแรงนะครับในเมื่อกิ่งพันธุ์แข็งแรงนะครับไปปลูกครับคนปลูกนี่สามารถดูแลต่อได้ พอดูแลต่อได้ครับ ความงามมันก็บังเกิดนะครับแต่ถ้าเราเลี้ยงแบบอ้วนๆนะครับไปถึงมันยุบตายครับน็อกน้ำบ้างอะไรบ้างระหว่างขนส่งบ้างนะครับนี่นะฮะเราก็กำลังจะส่งไปเวียดนามนะครับเนี่ยใส่กล่องนี้นะยี่สิบกว่าโลนะครับเฉพาะเวียดนามแล้วก็ทางบ้านอีกนะครับที่สั่งมานะนี่ครับสีขาวนะครับสีขาวอย่างนี้ก็สวยนะครับเห็นไหมครับสำหรับคนชอบสีขาวนะครับแล้วคุณนายดอกซ้อนครับตอนนี้กำลังเพาะพันธุ์อยู่นะครับใครสนใจเนี่ยดอกซ้อนก็คุยกันหลังไมค์นะครับเป็นคุณนายตื่นสายแบบนี้ครับแต่ดอกซ้อนนะครับ อันนี้คุณนายใบด่างนะครับใบด่างแต่ว่ามันไม่ด่างแล้วครับแต่ว่าดอกมันสวยครับด่างทองมีนะครับ นะความงามเนี่ยปรากฏที่นี่จริงๆนะครับถ้าใครสนใจนะครับดอกไม้ชนิดนี้หรือว่าอยากรู้นะครับวิธีการปลูกไปดูได้ในนายหัวมหาชัยนะครับทาง YouTube นะครับเรามีลงไว้ให้ครับว่าดูแลอย่างไรรักษาดอกไม้ชนิดนี้อย่างไรให้ปุ๋ยอย่างไรนะครับ ที่เดียวจบนะครับนายหัวมหาชัยนะครับในคลิปไปดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ได้รับฟังนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ